สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ <laughs> สนามบินอีกแล้ว ไปเที่ยวอีกแล้วเธอ อะไรกันนะกันน่ะ นะคะ ก็ เดี๋ยว เราจะไป วันนี้จะไปโอซาก้านะคะ ไปญี่ปุ่น นะคะ ความจริงฉันไม่ควรเดินมาทางนี้ไหม ฉันควรจะเดินไปทางโน้น กำลังจะไปเช็คอินนะคะแต่เดี๋ยวทำให้ดูก่อนว่าแบบ คือ มันมีน้องๆหลายคนเขาพิมพ์มาว่าแบบ พี่เอ็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบ เวลาถ่ายเริ่มคลิปอะไรอย่างเงี้ยแบบถ่ายให้ดูหน่อยว่าแบบ เวลาไปสนามบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทำให้นะคะ เพราะฉะนั้น ตามมานะคะ ถ้าเป็นที่ดอนเมืองนะ มันคือ Terminal 1นะคะสำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะ ค่ะ ไป ถ้าเราลงจากรถมานะคะ มันก็จะเจอเป็นเคาน์เตอร์ไว้เช็คอินแบบนี้นะคะ ใครจะเช็คอินทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่โหลดกระเป๋า แต่วันนี้ สัมภาระดิฉันเยอะมากและใบใหญ่ นะคะ แถมยังจองอันนี้มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ ต้องโหลดกระเป๋านะคะ แล้วก็มาดูว่าอันนี้มันจะเป็น ตารางว่าเราจะไปเที่ยวบินไหน นะคะ แล้วก็เช็คอินที่ kiosk ที่เท่าไหร่นะคะ ตึกไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเป็นรอบเที่ยง 5 นาทีนะคะเนี่ยโอซาก้านะคะ XJ610 นะคะเขาจะบอกว่าไป row 5นะคะ Terminal 1นะคะ เราก็ ไป row 5ถ้าเราไม่ได้ออนไลน์นะคะ เราจะ เช็คอินแบบที่ต้องต่อเข้าเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารทุกอย่างให้พร้อมนะคะ ก็มีทางที่เป็น ตั๋ว นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์แทบจะหมดแล้วนะคะ ก็เอาตั๋วให้เขาแล้วก็ พาสปอร์ต นะคะ ถ้าไปต่างประเทศนะคะ ในเมืองไทยอาจจะขอเป็นบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ แต่ถ้าใครสะดวกจะเช็คอินออนไลน์มาจากมือถือเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มระบบสแกนหน้าเข้าไปอีก นะคะ ก็อันนี้พาสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปเช็คอินพร้อมกันค่ะไป จากเคาน์เตอร์เช็คอินมานะคะ ก็สมมติถ้ามีสัมภาระเยอะ แล้วก็โหลดกระเป๋าก่อนนะคะ เราก็จะสบายตัวแล้ว แล้วก็ เดินมามันจะมีทางเข้านะคะ แยกเป็นหนังสือเดินทางประเภทต่างๆเราก็เข้าเราเป็นหนังสือเดินทางไทยแล้วก็เข้าซอกหนังสือเดินทางไทยนะคะ ตรงนี้มันจะเริ่มเป็นจุดตมนะคะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ จากนั้นคนก็มาผ่านตมเนอะแล้วก็ตรวจสัมภาระนะคะ ซึ่งต้องแยกทุกอย่างนะคะ ก็ทำตามกฎ เขาทุกอย่างกฎระเบียบเขาทุกอย่างนะคะ เช่นแบบแยกพวกแบบ มือถืออะไรอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ ไม่พกน้ำขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีกฎระเบียบซึ่งค่อนข้างยาวแล้วก็มีความซับซ้อนพอสมควร นะคะ บางครั้ง มันต้องใช้วิธีการแบบเดินทางบ่อยๆ <laughs> แล้วมันก็จะจำได้ว่าอ๋อเราทำอย่างนี้เราเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว มันก็จะสบายขึ้น นะคะ โดยที่ คุณแทบจะไม่ต้องจำอะไรเลย ทีนี้เราก็พอผ่านตรงตมแล้วมันก็จะมีพวกแบบ duty free อะไรต่างๆ มากมายนะคะ ซึ่งปกติดิฉันไม่ค่อยแวะอยู่แล้ว นะคะ เพราะว่าอีพวกนี้ที่ร้านฉันมี นะคะ <laughs> ก็เลยไม่แวะนะคะ ก็ส่วนมากก็จะแวะขากลับ หรือถ้าแบบไปประเทศที่มันค่อนข้างเป็นแหล่งช้อปปิ้งฮ่องกงอย่างเงี้ยญี่ปุ่นมันจะมีแหล่งช้อปปิ้งก็จะซื้อจากนั้นมาเลย นะคะ บางทีได้ราคาถูกกว่า นะคะอ่ะ อย่างเงี้ยเราก็ไปแล้วก็ตอนที่เข้ามานะคะ เขาก็จะให้ ใบอันนี้เข้ามาเป็น ticket นะคะ เราก็ จำไว้ว่าเรา ต้องไปขึ้นเครื่องที่ gate ไหนแล้วก็ไป gate ไหนแล้วเราก็รอเวลาขึ้นเครื่อง ค่ะ จบแล้วเห็นไหมเห็นยากตรงไหนเลย นะคะทริปนี้จะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นการเดินทางอย่างเดียวเนาะมันไม่ได้ไปที่ไหนเลย เราอธิบายตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราเลือกการเดินทางตอนกลางวันนะคะ ปกติเวลาไปญี่ปุ่นน่ะจะ ชอบบินไป flight ดึก นอนบนเครื่องไปเลย แล้วก็ไปเช้าที่นู่นแล้วก็เริ่มเที่ยวเลย นะคะ แต่ flight เนี้ยมันเป็นเหมือนกับเสียเวลาหนึ่งวัน หนึ่งวันเลยเต็มๆเพราะว่า มันแบบตารางตอนนี้มันวุ่นมากนะคะ เราสับไปสับมา แล้วก็เกิดปัญหาตั้งแต่ ยังไม่เกิดยังไม่มีทริป เพราะว่า มีการแบบโรงแรมยกเลิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องจองใหม่วุ่นวายไปหมดนะคะทริปนี้ วุ่นวายมากจริง นะคะยังไม่รู้ว่าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่า เราบอกก่อนว่าเราไปโอซาก้ารอบนี้เราจะไป เอ็กซ์โปนะคะ ความที่ต้องไปเอ็กซ์โปมันมีรายละเอียดเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ ทั้งแบบค่าเข้าต้องลงทะเบียนอะไรเงี้ยถึงแม้จะซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนนะคะ ต้องลงแบบว่า จะเข้าศาลาไหนอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งวุ่นวายมาก และยังไม่ได้ทำด้วย นะคะสองมันเดี๋ยวมันเหมือนทำเป็นระบบลอตเตอรี่เล็กๆ คุณผู้ชมค่ะ ก็วุ่นไปอีกไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าจะพยายามทำให้เสร็จตั้งแต่ที่นี่ นะคะ ไม่อยากไปใช้เน็ตที่นู่น นะคะ ถึงแม้จะเปิดโรมมิ่งมาแล้วก็ตาม นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ประมาณ 10 โมงเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง นะคะ เราทำอะไรในนี้ได้เยอะเลยนั่งเล่นนอนเล่นไปก่อน เขาเรียกขึ้นเครื่อง อันนี้เราก็มานั่งรอในเกตแล้วนะคะ เราเรียกขึ้นเครื่อง นะคะ มันจะเรียกขึ้นเครื่องก่อนเวลาออกประมาณ 40 นาที นะคะ เพื่อเขาจะต้องจัดเตรียมทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เวลามาสนามบินเผื่อเวลานิดนึงนะคะ สมมติว่า ไปไฟเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาถึงสนามบินสักประมาณ 10 โมง ค่ะกะเวลาเอานะคะ เพราะว่ามันมีขั้นตอนมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่ามันยุ่งยากแต่เราเดินทางบ่อยๆ เราชินแล้วว่า มันก็จะผ่านขั้นตอนแบบไปเร็วๆเร็วมากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งตื่นกลัวเนาะ นะคะ มันยังไม่ได้มีอะไรขั้นตอนอะไรน่ากลัวขนาดนั้น นะคะ เรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ <coughs> ง่วงนอนเนี่ย เอาจริงๆก็คือ แต่ความจริงเมื่อคืนหลับยาวมากเลย หลับแบบหลับนานมาก แล้วก็ ความจริงตอนที่มาเนี่ยไม่ง่วงเลย แต่พอนั่งรอนานๆเริ่มง่วง <laughs> นะคะ แล้วก็ความจริงสั่งข้าวไว้ข้างบนด้วยนะคะ ก็ หลังจากเครื่อง take off นะคะอะไรเงี้ย ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงที่เขาจะ เรียกทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเวลาหลับต่อไปอีกนะคะ อยู่บนเครื่องประมาณ 6 ชั่วโมง นะคะ ถึงญี่ปุ่นตอนทุ่มครึ่งเวลาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ เวลาที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณ5 โมงประมาณ5 โมงครึ่ง
Lavatory may actively smoke alarm.
เดินทาง ก่อนนะคะ
Ladies and gentlemen, thank you for your vote
เจอกันตอน ค่ำๆที่
and making us the best low-cost airlines of the world for 15 years.
ญี่ปุ่นค่ะ
皆様に重ねましてご案内いたします。海洋国航空法により、救命胴衣やシートベルトを取り外す行為、また非常用設備の。
เย่ ถึงโอซาก้าแล้วค่ะ สนามบินคันไซเรียบร้อยนะคะด้วยความปลอดภัย ถึงก่อนเวลาด้วย เดี๋ยวไปผ่านด่านตม.ก่อนนะคะคุณผู้ชม เข้ามาก็ เทคโนโลยีเลยนะคะ เดี๋ยวนั่งเป็นรถอันนี้ไปนะคะ เราต้องไป main terminal นะ เก๋จังเธอไม่ต้องเดินเลยอ่ะ สบายจังเลย กว่าจะออกมาได้ค่ะคุณค่ะ <laughs> ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ นานมากคือคนเยอะมากนะคะแล้วต่อแถวนานมาก แล้วอันนี้ก็ลืมทำอีนี้มาด้วย นะคะก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย ค่ะเดี๋ยวเราต่อรถเข้าเมืองกันนะคะเดี๋ยวจะแวะไป นัมบะก่อนนะคะ ไปแล้วค่อยเข้าโรงแรม ลืม <laughs> นี่ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะมันจะเป็น Airport Express นะคะไปลงที่นัมบะนะคะราคา900กับ70เยน นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบๆชั่วโมงนะคะกว่าจะถึงนัมบะ มันจะมีให้เลือกแบบ2ขบวนนะคะเป็นแบบ Express นะคะ ราคา 1,380 นะคะก็จะเร็วกว่าหน่อยประมาณ35นาที อันนี้เขาประมาณ48นาทีประมาณนั้นนะคะก็จะเร็วกว่าสักนิดหน่อย นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะมีแวะจอดสถานีด้วย นะคะแต่ข้อดีคือมันไม่ต้องเปลี่ยนรถเลยก็คือนั่งสายเดียวตรงไปได้เลยนะคะเพราะเราจะไป นัมบะก่อนยังไม่ได้ไปโรงแรมนะคะ จะไปสัญลักษณ์ของเขาก่อนนะคะก็คือ ไปป้ายกูลิโกะ ให้ฉันรู้ว่าฉันมาถึงแล้ว ก็ออกจากสถานีนัมบะนะคะ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ มันจะมีเป็นทางใต้หลังคาแล้วก็เดิน ลัดมาเรื่อยๆนะคะ เดินตรงมาตลอดเลย ระหว่างสองข้างทางก็ เต็มไปด้วยร้านค้า <laughs> ที่ฉันตื่นตะลึงไปหลายร้านแล้ว เมื่อกี้เจอร้านอีเนี้ยร้านราเมงอะอยากกินมากโถ ฉันเห็นแล้วฉันแบบโอ๊ยตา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 ย คุณพระ ลาเนสเอาไหม <laughs> ที่ร้านก็มี เอ๊ะมันจะมาทะลุออกตรงนี้นะคะ ที่เป็นถนนใหญ่ๆ ปลายทาง ซึ่งแค่เห็นคุณก็น่าจะรู้แล้วว่า <laughs> มันเป็นที่สถิตของ อีป้ายกูริโกะแน่นอน เห็นยัง เห็นป้ายยัง เห็นเงามันยัง <laughs> ฉันมาถึงแล้ว ดีใจจังเลย แล้วฉันก็มาถึง โอซาก้าโดยสมบูรณ์แบบนะคะคุณผู้ชม ถึงแล้ว ดีใจจัง ถึงสักที แย่ นี่ อยู่นี่ แล้วดิฉันก็มาถึงป้ายกูริโกะแล้วค่ะ เย้ ก็ต้องมาถ่ายใช่ไหม <laughs> นิดนึงนะคะ มุมท็อปฮิตนะคะ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ด้วยนะ ยังไงก็ต้องถ่าย แต่ย่านนี้มันเป็นย่านที่แบบอันนี้มากเลยนะคะ นัมบะโดทงโบริ อุ้ยเธอ อันนั้นเลิศ นี่พยายามอยู่ว่ามีร้านราเมงอยู่ตรงไหนหรือเปล่า สำเร็จสมความปรารถนานะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ เข้าโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้ที่นี่ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เย่ถึงที่พักของดิฉันแล้วนะคะ เป็นแคปซูลนะ แต่ ก็ห้องแยกนะคะ อยู่ในห้องแยกเดี่ยว ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เรามา นอนเฉยๆนะ นะคะก็โอเค enjoy นะคะ วันนี้เดี๋ยว จบเท่านี้ละกันนะคะ <laughs> เพราะว่าดิฉันไม่ไหวแล้ว จะต้องนอนพักนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าอีก เดี๋ยวต้องไป ที่ งานที่ดิฉันอยากมาดูนะคะนั่นคือ Expo นะคะ ตอนนี้บายก่อนละไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ EP หน้า บ๊ายบาย see ya.